สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับเราจะจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งสูตรการทำฝรั่งให้หวานนะครับพี่น้อง ให้หวานรสชาติดีแล้วก็ทรงสวยนะครับพี่น้องแล้วก็ต้านทานโรคได้นะครับพี่น้องหลายชนิดนะครับเด้อ มันมีสูตรมีวิธีการเฮ็ดจังใดนะครับพี่น้องใส่ต้นทุนบ่หลายนะครับพี่น้องแต่สามารถที่จะ ดูแลสวนฝรั่ง ได้นะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผมสวัสดีครับไอ้สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงนะครับ
ครับ
สวนฝรั่ง เฟซบุ๊ก สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วง ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสามหกสี่เจ็ดเก้าศูนย์ครับผม
ครับ ก็มาสอบถามติดต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผมติดต่อ
จะได้สูตรการดูแลต่างๆก็
ครับผม
บอกเบิด
ติดติดต่อได้แล้วก็เขามาเยี่ยมชมสวนได้ครับไอ้สงสัยข้อมูลตัวใดก็ยินดีตอบทุกท่านครับเพราะว่าไอ้สวนผมไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้ต่อไปนี่ผมจะเน้นเรื่องไอ้ในรูปแบบที่ว่าไอ้ปลอดสาร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
คำว่าปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงเรายังใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่เรา เราใส่เพราะว่าให้มันติดหน่วยหลาย
ครับ
แต่ว่าไอ้เหตุที่ว่าเป็นหยังคือว่าไอ้ปลอดสาร
แต่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าไอ้เมื่อก่อนนี่ เราปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ยังยังบ่ได้โดยตรงเพราะว่าเราใส่พวกไอ้น้ำส้มควันไม้ ยาเส้นน้ำหมักเหล้า ยาเส้นเหล้าขาวไอ้พวกมื้อนี้มันเป็นการไล่ไล่มันนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกเราฉีดดูๆเมื่อเราฉีดดูๆไปนะครับมันจะมีการดื้อยานะ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ผมก็เลยได้ทดลองโตใหม่นะครับ แล้วก็มันเป็นพึ่งระยะทดลองนะครับเพิ่งผมก็ได้ไปสอบถามในข้อมูลหลายส่วนแล้วว่าเขาว่าได้ผล สามารถปลอดสาร
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าไอ้ขอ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 อนุญาตเนาะครับจะขอไอ้เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์เพิ่นบ่บ่บอกชื่อก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ไอ้ที่แรกเนี่ยเสื้อไอ้เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมใส่หลายหลายชนิดอยู่ครับเช่นว่าเชื้อ BT เชื้อ บี เอ เชื้อเมทาไลเซียมไอ้พวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราไปซื้อจังซี่นะครับ ซองหนึ่งมันแพงนะครับสองร้อยใส่คราวเดียวก็เบิดนะ
สองร้อยสมมติว่าเราสิมาใส่เป็นสวนใหญ่ๆนี่มันก็เปลืองเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันมันก็เปลืองเราใส่ในจำนวนหลายแล้วก็ไอ้
ครับ อืม
แล้วก็ไอ้ถ้าเราศึกษาละเอียดดีๆเนี่ยเราบ่จำเป็นต้องใส่หลายตัวก็ได้ครับใส่ตัวเดียว
ครับ
เราใส่หลายๆเอาเพราะว่าใส่ตัวเดียวนี่มันจะคือเชื้อ บี เอส นะครับบาซิลลัสซับทิลิสครับ
โอ้ซื้อเสื้อเพิ่น
เชื้อเพิ่นครับแล้วเราก็
ครับ
เราซื้อมาแล้วเราก็เอามาขยายเองครับซึ่งวิธีการขยายนะครับมันก็มีหลายแบบหลายวิธีเราเบิ่งใน YouTube ก็ได้เพราะว่าไอ้
ครับ
ขยายจากน้ำมะพร้าวก็ได้ขยายจากโกโก้ก็ได้มันขยายหลายแบบแต่เพิ่นก็ว่าไอ้ มันก็จะคนละสายพันธุ์แยกๆออกไปนะครับแต่ว่าเราก็บ่บ่รู้ข้อมูลไปหลายขนาดนั้นเพิ่งทดลองแต่ว่าตัวนี้
ครับ
ของผมนี่คือผมใส่
ใส่แล้วได้ผลแล้ว
ผสม ผสมผงโกโก้ครับเพราะว่าไอ้ขอขออนุญาตเปิดเบิ่งมันจะเป็นจังซี่นะครับ
ใส่แล้วได้ผลแล้วมาบอกต่อนะครับพี่น้อง
เราจะได้หลายแล้วก็ลงลงทุนบ่หลาย มันจะเป็นจังซี่นะ
โอ
ไอ้ระยะ
้
เพิ่นจะจะเป็นสปอร์นะครับ
มันจะขึ้นมาจั่งซี้เลยบ่ครับ
ครับผมตัวนี้เพิ่งได้สิบห้ามื้อนะครับเพราะว่าถ้าอยากให้ดีมันก็ว่าเดือนหนึ่งจั่งค่อยใส่นะครับ
ครับ มันมีหยังแหน่ครับพ่อส่วนผสมอยู่ใน
มันจะประหยัด ไอ้ ไอ้ส่วนผสมอยู่ในในอยู่ในนี้ไอ้ส่วนใหญ่นะครับผมจะใส่ เชื้อ บี เอส เชื้อ บี เอส กิโลหนึ่งแล้วก็ผงโกโก้กิโลหนึ่งแล้วก็น้ำ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลครับน้ำตาลห้ากิโลแล้วก็แลคแลคตาซอยแล้วก็เกลือในจำพวกหมู่นี้
ครับโอ้
ไอ้ไอ้ซึ่งซึ่งสูตรนี้ผมก็เบิ่งมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ยังยังระหว่างทดทดลองใช้อยู่นะครับ
ครับ ต่อน้ำประมาณจักลิตรครับพ่อ
แต่ว่า ไอ้ต่อน้ำประมาณประมาณร้อยลิตรครับ
ร้อยลิตร
แล้วมันก็สามารถเก็บเก็บได้โดนนะครับ
ผงโกโก้ที่เขาเอาไปชง
ครับผม
ชงน้ำชงหยังนี่บ่ครับ
ครับผมเอามาต้มต้มให้มันละลาย
อืม มาต้มให้ละลายนะครับพี่น้อง
ครับผม
แล้วจั่งนำมาหมักเนาะ
แล้ว ครับผมแล้วป้องกันโรคเราก็อาศัยฉีดดู๋ๆเอาเพราะว่าไอ้เพราะว่า
ตัวนี้มันจะช่วยป้องกันหลายหลายโรคเลยบ่
ป้องป้องกันได้หลายๆโรคแล้วก็หมายถึงเพราะว่าไอ้คล้ายๆไอ้คือไอ้ไตรโคโดมานะครับมันจะเป็นไอ้จุลินทรีย์ของที่เพิ่นว่ามันจะเป็นไอ้เชื้อรานะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์ของแบคแบคทีเรีย
ครับ อืม
มันจะป้องกันได้ดีกว่าแล้วก็มันจะสามารถทนความร้อนได้ดีกว่า
โอ้
เราจะสามารถได้ฉีดยามกลางวันก็ได้ครับเพราะว่า
ตัวนี้เราฉีดยามมื้อวันก็ได้
ฉีดฉีดได้ทุกเวลา
ครับบัดนี้
ผมก็ได้เลือกตัวนี้
เวลาฉีดนั้นเราผสมน้ำจักลิตรครับ
เอ่อปกติปกตินี่เราใส่ขาวก็ได้ครับประมาณสองสามช้อนเราผลิตเราผลิตเองครับเราสิใส่หลายปานใดก็ได้ผมว่าบ่มีโทษ
ต่อ ต่อน้ำยี่สิบลิตร สองสามช้อน
ครับผม ครับผมแต่ว่าของผมมันก็หลายแหน่บางครั้งผมก็ใส่ประมาณไอ้เกือบหกร้อยลิตรนี่ครับต่อ
อืม โอ้ต่อถังเป้หนึ่ง
ต่อจั่งซี้เลย เพราะว่าเรามีหลายแต่ว่าถ้าเราซื้อนี่เราก็ใส่ทีละสองช้อนกินข้าวหรือว่าสามช้อนเพราะว่าเราใส่แบบประหยัดแต่ว่าเราผลิตเองสามารถใช้หลายได้ครับแล้วก็ใส่กับผสมกับตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้เป็น
ครับ อืม ตัวนี้คือสูตรหยังครับ
มูล มูลค้างคาวหมักคือกันครับ
มูลค้างคาวหมัก เอ้
ครับผม
ย เป็น
เราก็สิเอาเชื้อ บี เอส ใส่กันนะเพราะว่าใส่ผสมกันเฮ็ดให้มักสีดาแซ่บนะครับสีนั้น
โอ้ ตัวนี้จะเฮ็ดให้บักสีดาแซ่บ
ครับผม ครับผมเอาเอารวมกัน
ตัวนั้นจะ ป้องกันโรค
ครับผมแต่ว่าไอ้ส่วนผสมก็คล้ายๆกันแต่ว่ามีมีมีมะพร้าวอยู่นำกันครับตัวนี้มีมีมะพร้าวมีผงโกโก้คือกันแล้วก็ไอ้แล้วก็มีมูลมังค่าวมีมีแป้งข้าวหมากกันไอ้นี่แล้วก็
ครับ อืม มูลค้างคาว แป้งข้าวหมาก
เราก็ใส่เชื้อ บี เอส คือกันครับให้มันมีเชื้อ
ครับ
บี เอส ให้มันป้องกันโรคไปในตัวนำครับผม
ส่วนผสมคร่าวๆนี่มันใส่อัตราส่วนหลายปานใดครับพ่อ
ครับผม
หรือ
เอ่อตัวนี้ยังยังบ่ยังบ่แน่นอนนะครับว่าคร่าวๆเพราะว่าไอ้การ
อืม
การทำเกษตรนะครับมันบ่มีสูตรตายตัวดอกครับมัน
อืม
เราลงมือทำนี่คือคือคำตอบเลยนะครับ
ครับ
เราต้องลองผิดลองถูกได้ครับตัวใด
อืม
คือตัวใดถ้ามันได้ผลกับสวนเราเราก็เอาตัวนั้นเลย
ครับ บัดนี้มูลค้างคาวเรามาแต่ไสครับพ่อ
เอ่อผมยังยังถ้าเราสั่งมันจะถูกแหน่ตัวนี้ผมซื้อมาจากไอ้มันจะแพงแหน่ครับจากจากอยู่เอ่อโอ้บ่กล้าเอ่ยชื่อเนาะมันมัน
โอ้แสดงว่า แสดงว่าเขามีขาย
เขามีขายแต่ว่าเขาขายแพงนะครับกิโลละร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยมันแพงเพราะว่าถ้าเราสั่งตามอินเทอร์เน็ตมันจะถูกแหน่
โอ้ ครับ โอ
จะแบบถูกแหน่แต่ว่าถ้าเราซื้อถูกหลายเราก็ย้านได้ของปลอม
้ ครับ บัดนี้จักมื้อครับเราเอานำมาฉีดเทื่อหนึ่ง
ไอ้ซุมนี้เราจะฉีดดู๋ก็ได้นะ เพราะว่าไอ้อย่างมากก็อาทิตย์หนึ่งอย่างนี้นะ อย่างน้อยห้ามื้อหรือว่าเจ็ดมื้อแม่น
อาทิตย์ละเทื่อ สามารถฉีดผ่าดอกได้เลยบ่ครับ
ฉีด ฉีดได้เลยครับ ฉีด ฉีดได้ทุกเวลาครับ แต่ว่าถ้าเป็นไตรโคโดมานะครับ เราจะฉีด ฉีดบ่ได้ทั่วทุกเวลา ต้องฉีดเฉพาะ
ครับ
ยามแล้ง แล้วก็ต้องให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือกันครับ
อืม
เราต้องให้มันมีความชื้นอยู่ตลอด ฉีดยามแลงได้จะดี
ครับ
ยามแลงยามเช้า แต่ว่าก็
ยามมื้อแลงจะดีที่สุด
ถ้าเราบ่มีเวลานี่เราฉีดยามใดก็ได้เพราะว่าเชื้อเพิ่นจะทนแดดได้ได้ดี
ครับ เราฉีดไปทั่วใบทั่วทรงพุ่มเลยแม่นบ่ครับ
ทั่วทรงผมเลยครับ
อืม
ของผมจะฉีดดีอยู่ ดู๋อยู่ครับ เพราะว่าไอ้เหตุที่มันจะปลอดสารได้นะครับ เราฉีดตัวนี้ดู๋ดู๋ครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ฉีดดู๋แล้วก็ไอ้แมลงจะบ่ดื้อยานะครับ เพราะว่าไอ้เขาจะเป็นแบคทีเรียกัน เขาจะไปสู้ต่อต้านกันเองทำให้แบคทีเรีย
โอ้
กินแบคทีเรียตัวบ่ดีนะ
ครับ
สร้างเซลล์ตัวที่มันสิดีขึ้นมาให้มันรักษาภูมิต้านทาน
อืม
ต้นไม้ของเรามันก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ เมื่อ
ครับ
เมื่อต้นไม้ของเรานี่แข็งแรงสมบูรณ์เนาะครับเนาะ ต้นไม้มีพลังมันก็จะมาช่วยบำรุงลูก เฮ็ดให้ลูกมันนี่แซ่บได้
ครับ คือสวนพ่อนี่บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ครับ เมื่อ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ผมก็ปลอดสาร แต่ว่าผมเคยใช้ในเป็นบางโอกาส ต่อไปนี่ผมจะบ่ บ่ใช้เลยครับ
ครับ โอ
ผมจะจะบอกว่าปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม
้ คือลูกค้าคือมั่นใจเลยนะครับพี่น้อง
มั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าไอ้ต่อไปนะ แม้เราจะฉีดดู๋ได้ เพราะว่าไอ้เคมีนี่เราฉีดดู๋บ่ได้ มันมันสิแพ้ต่อร่างกายเรานำตัวนี้เราสามารถแม่น
ครับ มันก็ปลอดภัยทั้งทั้งผู้ใช้กับผู้บริโภค
ทั้งผู้ใช้นำ กับผู้บริโภคนำ
โอ้ ครับเนาะ
คือ จึง ซึ่งไอ้ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งไปนำครับ เพื่อให้เขาป้องกันโรคครับ
อืม
เราจะบ่ บ่ได้ฉีดแค่เขาอย่างเดียวนี่เราต้อง
แต่ว่าตัวที่มันรสชาติหวานนี่ก็คือตัวพ่อหมักอีกถังหนึ่งเนาะครับเนาะ
เอ่อ
รสชาติดี
เฮ็ดให้มังสีดาแซ่บนี่มี มีหลายสูตรแรงครับ แต่ว่าไอ้ซึ่งแต่ละสูตรนี่ลูกค้าก็สามารถมาถามได้ แต่ว่าขี้ไก่จั่งซี้ก็แม่น
ครับ
ขี้เถ้าจั่งซี้ก็แม่น
โอ
มีห้ ลายสูตรครับปุ๋ย
มันหลายองค์ประกอบ
องค์ประกอบนี่หลายอย่างครับแคลเซียม
ครับ
โบรอน ประกอบต่างต่างนี่หลาย ซึ่งถ้าเราใช้ปลอดสารตัวนี้นะครับ ผมว่าเนี่ยบ่ต้องฉีดแคลเซียมโบรอนก็ได้เพราะว่าอาหารเขาเพียงพอ
ครับ
เพราะว่าเรา
ถือว่าเป็นสูตรเด็ดเนาะพ่อเนาะ
แม่น สูตรเด็ดแล้วแล้วถ้า
สูตรเด็ด
ถ้าเราบ่ได้ใช้เคมีนะครับ ต้นไม้ของเรานี่มันก็จะสมบูรณ์ มันก็จะมีพลัง
ครับ
มันจะมีพลัง มันก็ต่อต้านโรคของมันได้ในระดับหนึ่ง
เออ ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่เราก็บ่ได้ถิ้มการใช้ปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยก็ยังใช้คือเก่าครับปุ๋ย
ปุ๋ยก็ยังใส่คือเก่า
ถึงแม้ว่าจะ
บัดนี้ช่วง ช่วงเราเอาหน่วยสิเอารสชาติมัน
บ่
เราใช้สูตรใดครับพ่อ
เอ่อ ปุ๋ยมีหลายขนาดนะครับ ปุ๋ย แต่ว่าไอ้ตัวที่เรายึดหลักเลยคือสูตรเสมอนะครับ แม้นเราสิใส่ปุ๋ยสูตรใด
เสมอ
เราก็บ่ถิ้มสูตรเสมอ
อืม
เราสิใช้ผสมเอาครับ เพราะว่าปุ๋ยมันมีหลายสูตร แต่ละ แต่ละสวนนี่จะใช้ปุ๋ยบ่คือกันนะครับ
ครับ
ปุ๋ยนี่หลายสูตรแรง แต่คือสวนผมนี่ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ลูกมันดก เราจะเอาสูตรเสมอนี่ผสมกับแปดยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับ
อืม
เป็นดกแล้วก็
สูตรเสมอ
แค่นี้ตามที่จริงนี่มันก็หวานได้เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรายังบ่พึงพอใจนะครับ
ครับ
เราจะเอาศูนย์ศูนย์หกสิบเข้าไปรวมอีกทีหนึ่งครับเพื่อให้มันหวานแต่ว่าไอ้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ
โอ้ มันสิ
เราจะต้องใส่ด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หลายนี่ แทนที่มักสีดาเราจะแซ่บมันจะทำให้เสียรสชาติไปเลยนะ
ครับโอ้
รสชาติจะเพี้ยนไปเลยครับ
ครับ
ปุ๋ยแต่ละแต่ละอย่างนี่เราต้องใส่ด้วยความระมัดระวังเราต้องคำค่อยๆคำนวณขึ้นไปเรื่อยๆแต่โดยสรุปความนี่สูตรแซ่บนี่มีหลายแล้วครับเช่นว่า
อืม
น้ำหมักมูลค้างคาวนี่ก็ทำให้มักสีดานี่แซ่บแบบแห้งเลยเด้อ
ครับ
แบบแบบมีหลายสูตรแต่ว่าบางสวนนี่เพิ่นก็โทรมาถามผม ผมใส่มูลค้างคาวแล้วเป็นหยังต้นไม้ผมคือตายเนาะมูลค้างคาวนี่พิษหลายแห่งนะครับเพราะว่าเราสิใส่เลยบ่ได้นะเราต้องมาย่อยสลายซะก่อนนะ
ครับ โอ้
เพราะว่าเชื้อโรคเขาก็มีหลายนะครับทั้งๆที่เขาเห็นมังสีดาแซ่บก็ได้ใส่เลยบ่ได้เราต้องเอามาหมักย่อยมันครับผม
อืม มันก็มีข้อเสียนำ โอ้ครับ
อย่างน้อยๆต้องมามาหมักเป็นเดือนนะครับเราจึงค่อยใส่ได้
ครับโอ้ต้องผ่านกระบวนการหมัก
ครับผม ต้องให้มันผ่านกระบวนการ
ครับจั่งสิเป็นปุ๋ยชั้นดีได้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผมคือของผมก็จะใส่ตัวนี้ล่ะ ในยุคต่อไปนะ ไอ้
อืม
ไอ้ช่วงนี้ก็ ผมก็ยังบ่ได้ ฟันธงเต็มสูตรว่า ใส่แล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อยู่ในระหว่างทดลองแบบขยายอยู่นะเพราะว่า
ทดลองนำ
เพราะว่าเราซื้อบ่ไหวนะครับมันมันแพงนะเราต้องมาขยายเองนะ
ครับ อืม
แต่ตามที่ผมศึกษามานี่ผมรู้สึกว่าเรามาขยายเองเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสนี่มันจะมีหลายกว่านะ
ครับโอ้
เพราะว่าอาหารเพราะว่าเชื้อเขาจะได้หลายกว่า
มันหลายกว่าที่เราไปซื้ออีก
ครับผมเราจะเลี้ยง
มันก็ดีกว่าติพ่อ
ครับผมผมคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่านะ
อืม
แต่ว่าไอ้การผสมนี่มันมันมีผสมหลายแบบ หลายแบบแล้วก็มันสิแยกเป็นสายพันธุ์ของไอ้เชื้อบาซิลลัสไปเพราะว่า
ครับ
บางสูตรนี่เขาจะใส่ออกซิเจนเป่าอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ให้มันมีอากาศอยู่ตลอดเวลาเขาจะใส่ได้เร็ว
อืม
ซึ่งก็บ่บ่ได้ฟันธงว่าตัวใดผิดตัวใดถูกดอกเพราะว่าอย่างที่กล่าวเนาะไป เกษตรนะบ่มีคำว่าถูกผิด
ครับ
ลงมือทำคือคำตอบเลย
ลงมือทำคือคำตอบเนาะครับเนาะ
แล้วก็ถ้าตัวใดได้ผลกับเราเนี่ยเราก็คือเอาตัวนั้นโลด
ครับ
บ่ต้องไปเถียงกันว่าตัวนั้นถูกตัวนั้นผิด
เออ
ตัวใดเราใช้ได้แล้วมันให้ผลผลิตแล้วรสชาติมันโอเคสำหรับเราเราก็ว่าโอ้ตัวนั้นโอเคเลยนะ
ครับ อืม บ่ต้องไปเถียงกัน
ครับผม
เราตัวเจ้าของทดลองเลยเนาะครับเนาะ
ครับ ซึ่ง แต่ละอย่างนะผมก็ว่าทุกท่านนี่สามารถเฮ็ดได้เบิดนะเฮ็ดเฮ็ดบ่ยากครับ
ครับ อืม
แล้วบ่ยากเพราะว่าไอ้คนยุคซุมื้อนี้เก่งนะครับว่า
ครับ
เก่งเบิดซึ่งอย่างผมนี่ผมตอบเลยนะว่าบ่เก่งนะ
ครับ
บ่เก่งแล้วก็หัวบ่ค่อยดีแต่ว่าผมก็ยังเฮ็ดได้นะครับ
อืม
แล้วก็ขอตอบว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก
ครับ วันนี้ครับพ่อถ้าพี่น้องเราอยากมาเรียนรู้สูตรในการเฮ็ดน้ำหมักนี่ได้อยู่บ่ครับพ่อ
เป็นหยังคือ เอ่อก็ก็ก็ได้ได้อยู่ครับ
อืม
อย่างที่กล่าวบอกว่า ได้ได้เบิดซุอย่างบ่มีกัก
อืมครับผม
แต่ว่าท่านเอาไปเฮ็ดแล้วสิดีบ่ดีนี่ตัวนี้ผมก็บ่รับประกันเพราะว่ามันเป็นแบบสูตรของไผของมันเนาะครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะครับพ่อเนาะ
ครับผมเพราะว่ามัน
เอฟ ซี เฮา
คืออย่างที่กล่าวมันก็มีหลายสูตรเนาะครับ
ครับ
ไอ้นี่ผมก็เบิ่งมาอีกทีหนึ่งคือกัน
อืม
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะสำเร็จผลเพราะว่าตามศึกษามานี่เขาว่าถ้ามันเกิดบอลลูนสปอร์หรือว่ามีหางนี่แสดงว่าไอ้ไอ้เชื้อบาซิลลัสนี่มันมามันมันหลาย
ครับ ครับ
ขนาดนี้เราอายุยังบ่ฮอดเดือน เพียงแค่สิบห้ามื้อมันจะเป็นหางเห็นบ่ครับมันจะมีบอลลูนสปอร์
อืม
แสดงว่าครับผม
กลิ่นเพิ่นจะออกมาเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆหอมๆเนาะครับเนาะ
ครับเป็นเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆหอมๆครับไอ้ สูตรที่ไอ้นี่นี่คือบ่บ่มีกลิ่นเหม็นนะครับ
ครับ
ขอควรระวังคือบ่ให้แมลงวันเข้าอย่างเดียวนะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ปิดฝาให้สนิทเนาะครับเนาะ
ครับผมปิดฝาให้สนิท
ครับคลิปนี้ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง
ครับผม แล้วก็ไอ้ผมเป็นหยังคือผมคืออยากแนะนำตัวนี้เดะเพราะว่าไอ้
ครับ
เกษตรยุคใหม่ซุมื้อนี้ผมอยากหันให้หันพากันหันมาเฮ็ดปลอดสารดีกว่า
อืม
เพราะว่าปลอดสารนี่ผมสามองว่าสามารถเฮ็ดได้ทุกคนเพราะว่าถ้าเราใช้ยาพวกฆ่าแมลงต่างๆนี่
ครับ
มันจะบ่สำเร็จไปตลอดเดะครับคล้ายๆเราใช้ไปดู๋ๆแล้วมันสิดื้อยาพร้อม
ครับ
บ่แม่นว่าเห็นผลได้ตลอดเมื่อมันดื้อยาแล้วเราสิใช้ยาแรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ
บาเทื่อนี้นะบ่แม่นแค่ผู้ แค่ผู้บริโภคดอกที่เป็นอันตรายเราเองครับที่เป็นอันตรายนะมองไปทำครับผม
ครับ เราผู้ฉีดนี่ก็เข้าเต็มๆคือกัน
ครับผมแล้วเราก็จะฉีดดูบ่ได้แต่ว่าไอ้พวกนี้นะครับมันปลอดภัยต่อเราเนี่ยเราสิสามารถฉีดยามใดก็ได้นะเราก็บ่บ่ต้องย้านอิหยังนะครับ
ครับ ครับ
บ่ต้องย้านว่าเราสิฉีดแล้วเราสิแพ้นั่นแพ้นี่
ครับ
ปลอดภัยต่อเราพร้อมนะ
ครับ
ผมจึงอยากแนะนำตัวนี้นะว่าไอ้โดยเฉพาะไอ้เสื้อพวกปลอดสารนี่แหละนะผม
ครับ
ยินดีให้คำแนะนำได้นะครับ
อืม
มันมีหลายตัวผมก็เคยใช้หลายผมเคยแนะนำมาก่อนอยู่ใช้พวกน้ำส้มควันไม้พวกยาเส้นเหล้าขาวพวกน้ำหมักต่างๆนี่
อืม ถ้าลองมาหลายสูตร
ลองมาหลายแล้วมันมันได้ผลอยู่เราฉีดดูแล้วเทื่อนี้มันเป็นการดื้อยาเพราะว่ามันเป็นการไล่เขาหนี
ครับ
เบิดฤทธิ์แล้วเขาก็กลับมานะครับ
อืม
กลับไปกลับมาเขาดื้อยาเขาก็แข็งตัวกันไปเรื่อยๆตัวนี้บ่มีการดื้อยาครับ
ครับ ครับ
ต้นไม้เรามีแต่งามขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม ต้นไม้ก็งาม
ครับผม
แมลงก็ช่วยได้
ครับซอยได้
โอ้ครับ
ครับผมยินดีนะทุกท่านนะแต่ว่าไอ้ ไอ้ส่วนมากต้นไม้ผมเหมือนกันผมบ่ได้ส่งนะครับบ่ได้ส่งทางไกลต้องขออภัยถ้าท่านใดอยากได้นี่ต้องต้องมาที่สวนเลยครับ
เขามา
เขามาต้นไม้ผมบ่ต้องห่วงผมตอนประจำผมมีต้นพันธุ์ในแบบหลายแล้ว
ครับเขามารับเองที่สวน
รับเองแล้วก็
แต่บ่ได้ส่งทางออนไลน์นะครับพี่น้องเนาะ
ครับผมรับเองแล้วก็ราคาพิเศษบ่แพงหรือว่าท่านอยากซื้อไปขายก็ได้จากสวนแล้วก็ท่านมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน
ครับ ครับ อยู่บ้านนาส่วงนะครับเด้อ
แล้วก็ บ้านนาส่วงนี่บ่ได้อยู่ทุ่งนาไปมานี่บ่ยากเลยครับง่ายๆอยู่ใกล้ๆตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วงเราจะมองเห็นเลยครับ
ครับ ใกล้ตลาดสด
ครับผมอยู่บ้าน ทางไปทางมานี่ง่ายบ่เป็นตาย้านครับไผมาก็ได้เพราะว่าผมเห็นในผู้หญิงเขาสามารถขี่รถมาเบิ่งผู้เดียวได้บ่เป็นตาย้านน่ากลัว
ครับ ครับ
เพราะว่าเราไปบางสวนนี่มันเข้าไปเลิกแฮงนะเนาะตัวนี้ใกล้ๆลูกค้านี่จั่งค่อยมาหลายได้ลูกค้าก็มีหลายอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณ
ครับ
ลุงวีนะครับเนาะ
ครับผมผมก็ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ ครับคลิปนี้ผมบ่าวเชษนะครับ
ครับผม
กับคุณลุงวีก็ขอลานะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
พร้อมครับยินดีต้อนรับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับถ้าอยากมาถ่ายทำครับผม
ครับ ครับผม
ยินดีครับผมขอบคุณมาก